ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มากล่าวหาบริษัทว่าบริษัทหลอกบริษัทโกง แต่จริงๆแล้วคนที่ทำคือคุณ เพราะคุณไปหลอกให้เขาซื้อสินค้าเพื่อจะได้ค่าคอมจากบริษัท นี่คือ เท่ากับวันนี้ คนที่ไปแจ้งฟาร์ม ก็เป็นผู้เสียหายจริงและคนที่กระทำความผิดจริงคือใคร ถูกใจมากใช่เลยครับพูดถูกนะครับ และครับอันนี้คือการต่อผมบอกเลยอันนี้คือการต่อสู้ของบริษัท ดิไอคอนและบอสต่างๆนักร้องมันคงคิดไม่ถึงว่าจะโดนฟ้องกลับใช่มันคงคิดไม่ถึงเนี่ย มันคงคิดไม่ถึง แม่ทีมอยากรวยเร็วเลยต้องลงโทษครับใช่ครับความผิดของแม่ทีม mindset แย่ๆแต่โดนโจมตีบนใช่คือแม่ทีมเหล่านี้ส่วนใหญ่ไปหลอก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 พอมีปัญหา แน่นอนครับพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ย นะ คนที่เสียหายเนี่ยเขาก็ต้องติดต่อกับมันก่อนไงถูกต้องไหมเขาก็ติดต่อกับมันก่อนทวงมันก่อนมันอะไรก่อน มันทำไงล่ะครับ มันก็ต้องโยนความผิดให้บริษัท แล้วมันก็นำพาคนพวกนี้มานี่กับบริษัท แล้วแน่นอนสมมุตินะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่ง ที่มีแม่ทีมแบบนี้ด้วย ก็คือว่ามันทำผิด จนโดนบริษัทตัดรหัส ฟังดีๆนะ มันทำผิดไม่ว่าจะเป็นขายตัดราคาหรือทำอะไรก็แล้วแต่มันโดนบริษัทตัดรหัสมันโดนบริษัทลงโทษมันโดนบริษัทปลดจากการเป็นตัวแทน เสร็จแล้วมันทำไงครับอย่าลืมนะครับลูกทีมที่มันไปให้เขาลงสินค้าไว้อะไรไว้อะ จะตามที่บริษัทหรือตามที่มัน เพราะมันเป็นคนไปชวนเขาถูกต้องไหม มันเป็นคนไปชวนเขาถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น ก็กูไม่รู้จักกับบริษัทนะ รู้จักกับแม่ทีมก็ไปตามที่มันตามที่มันตามที่มัน นะครับเมื่อตามที่มันมากๆมันก็ ให้พวกเราเนี้ยไปแจ้งความว่าบริษัทหลอก เพราะอะไรครับ เพราะจะทำให้ตัวเองพ้นผิดไง นะครับ เพราะถ้ามันไม่ทำอย่างนี้แน่นอนครับลูกทีมก็ต้องไปตามที่มันไปไอ้นี่ที่มันหรือไปดำเนินคดีกับมัน มันก็ให้ลูกทีมของมันไปดำเนินคดีกับบริษัท แต่วันนี้มันจะได้พิสูจน์กันออกมา เพราะนะครับบริษัทให้ข้อมูลแบบนี้ ให้ข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกต้องไหมแล้วบริษัทปุ๊บก็ต้องเอาไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไงครับก็จัดการ สุดท้ายแล้วเราจะได้เห็นจริงๆว่าไอ้ขบวนการแบบเนี้ย การหลอกลวงจริงๆมันเกิดจากบริษัท 100% หรือจริงๆแล้วมันเกิดจากแม่ทีม แต่ถามว่า ถ้ามันเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีการขายสินค้ามีการลงทุนเช่นบอกว่าเอาเงินมาลง 200,000 แล้วทุกเดือน ทุกเดือนคุณจะได้รับเดือนละ 25,000 25,000 25,000 เป็นเวลา10เดือนเป็นเวลา20เดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับสมมตินะครับ คุณเอามาลง 250,000 คุณได้รับเดือนละ 25,000 25,000 25,000 เป็นเวลา15เดือนนะครับ10เดือนคุณก็ได้ทุนคืนแล้วอีก5เดือนคือกำไร ถ้าอย่างเงี้ยผิด ถ้าอย่างเงี้ยผิดแน่นอนมันนี่เกม ถูกต้องไหม แต่บริษัทดีไอคอนไม่ใช่ เหมือนซีรีส์เลยค่ะเอาไปทำซีรีส์เลยแต่บริษัทดีไอคอนไม่ใช่ บริษัทดีไอคอนคือขายสินค้าแต่เพียงแต่ว่าวันนี้คุณเป็น dealer คุณจะได้ส่วนลดเยอะเพิ่มมากขึ้นคุณเป็นอะไรนะของเขาที่ 25,000 ก็ได้ส่วนลดต่ำลงมาหน่อยคุณได้ 25,000 เนี่ยจะแทบจะไม่มีไอ้ 2,500 เนี่ยแทบจะไม่มีส่วนลดเลยคือเป็นผู้ค้าเฉยๆถูกป่ะแต่ 25,000 250,000 แล้วเขาก็ยังมีต่อไปอีกว่าคุณมีทั้งหมดอะไรอ่ะ10 dealer คุณก็จะขึ้นไป Gold คุณก็จะมีผลต่างที่เพิ่มมากขึ้นคือค่าบริหารทีม อันนี้เขาเรียกว่าค่าบริหารทีมและไม่ใช่เป็น MLM ไม่ใช่เป็น Multi Level Marketing แต่มันคือ single single คือยอดขาย ที่แตกต่างกัน นะครับ ใน volume ทั้งหมด นะครับ คนนี้ volume เท่านี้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 ส่วนคนบริหารข้างบนก็ volume ใหญ่ นะเพราะเขามีส่วนลดที่เยอะกว่า ถูกต้องไหมเปิดบิลเท่าไหร่ได้สินค้าตามวงเงินก็เปิดค่ะใช่ได้กำไรจากเรทส่วนต่างถูกต้องครับนั่นแหละครับ แต่วันนี้ทุกคน บอกว่าบริษัทนี้ ไม่มีใบอนุญาตขายตรง ทำผิดเงื่อนไขขายตรงนะมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่ไอ้ที่ทำเนี่ยคือขายตรง ผมบอก มันขายตรงตรงไหนวะ พอผมเห็นมันคือซิงเกิลชัดๆ มันคือซิงเกิลชัดๆและไอ้ซิงเกิลแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งจะมีบริษัทดิไอคอนบริษัทแรก ถ้าเราจะให้รู้จักบริษัทซิงเกิลพูดง่ายๆเลยครับ มิทีนมาแล้วค่ะ สาวมิทีนค่ะ เอวอนมิทีนเนี่ยอันนี้คือซิงเกิลไม่ใช่ MLM นะ มิทีนเอวอนเนี่ยไม่ใช่ MLM นะไอ้พวกนี้คือซิงเกิล ผมทำมาหมดแล้วฮะ บริษัทอื่นก็สอนคล้ายๆแต่เปิดบิลสูงจำนวนไม่มากเท่า ไหร่ นะ บอสก็บอกว่าจดออนไลน์ คือการจดออนไลน์อ่ะคือจริงๆผมต้องบอกว่าซิงเกิลน่ะมันมีมานานแล้ว แต่ไอ้ที่ออกมาบอกว่าต้องจดขายออนไลน์เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการระบบขายออนไลน์ถูกต้องไหมแต่พอกฎหมายมันพัฒนาขึ้นไป เขาก็เลยให้มาจดออนไลน์ เพิ่มขึ้น แต่มันคือการตลาดแบบตรงหรือซิงเกิลนั่นแหละครับ แต่ก็ยังมีบางคนผมบอกเลยครับมันโง่ครับมันบอกว่าไอ้การตลาดแบบตรงอ่ะห้ามขายผ่านตัวแทนต้องขายผ่านออนไลน์เท่านั้น คือ ให้ขายผ่านออนไลน์เท่านั้นห้ามขายผ่านตัวแทน มันคนละเรื่องกันมันคนละประเด็นกัน เพราะมันคือซิงเกิล ซิงเกิลก็คือเขามีระบบตัวแทน แต่ถ้าบอกว่าระบบตัวแทนเนี่ยนะครับแล้วถ้าไม่ใช่ MLM ผิดหมดผมบอกเลยครับมิทีนผิดบริษัทแรกเลยครับเอวอนผิดอีกครับ นะ เพราะคนเหล่านี้เขาจ่ายแผนการตลาดแบบไหนครับเขามีอะไรครับ ตัวแทนจำหน่ายถูกป่ะ ผู้จัดการ แล้วก็อะไรผู้อำนวยการ ผู้จัดการ อะไรระดับจังหวัดอะผู้จัดการระดับจังหวัด แล้วก็มีระดับอำเภอก่อนแล้วขึ้นไประดับจังหวัดแล้วก็ระดับภาค ระดับภาคก็คือทั้งภาคเลยมีกี่จังหวัดก็กินระดับภาคเลย คนที่อยู่ใต้ทั้งหมดกินเขาได้ผลต่างหมดเลยนี่คือระดับภาคยอดขายระดับภาค แต่ของมิทีนเขาเนี่ยระดับภาคนี้คุณต้องมีตัวแทนเท่านี้คุณต้องมีไอ้นี่คุณต้องมีระดับจังหวัดเท่านี้คุณต้องมีระดับไอ้นี่เท่านี้เขาก็จะมีเขาจนขึ้นไประดับภาคแต่ทุกคนที่ขายใต้ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนเป็นใครทั้งหมดที่ขายได้เนี่ย ผู้จัดการภาคได้หมดเลย